ต่ายอรทัยแอบกังวลอาชีพนักร้องอาจไม่มั่นคงแนะแนวทางรักษาคุณภาพสร้างความยั่งยืน ต่ายอรทัยดาบคำนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเดินทางมาร่วมฉลองครบรอบ สี่สิบเอ็ด ปีบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy จำกัด มหาชน ณ บริเวณล็อบบี้อาคาร จี เอ็ม เอ็ม Grammy Place หลังเสร็จงานต่างๆได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน อาชีพนักร้องอาจจะไม่มั่นคง ไม่มีอะไรบอกเราว่าตอนไหนมันไม่ได้บอกเราว่าไม่มั่นคง แต่เท่าที่ได้ยินมาหลายๆคนก็พูดใช่ไหมคะว่าอาชีพมันไม่มั่นคง เรายังคงได้ยินอยู่เสมอจนถึงทุกวันนี้ อย่างเมื่อก่อนคนก็ชอบพูดว่าเต้นกินรำกิน มันสร้างงานสร้างอาชีพไม่ได้หรอก ต่อให้วันนี้เรามีบริษัทยักษ์ใหญ่ แต่ในความรู้สึกของหลายๆคนก็สำเร็จให้หลายๆคนเห็นแต่อยู่ว่าที่เราประสบผลสำเร็จวันนี้ เราพอจะมีรายได้กับงานก็เรียกว่าเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับเรา เรารู้ที่จะบริหารยังไงให้เรามั่นคง ต่ายก็มองว่าอาชีพหลายๆอาชีพที่คนมองว่ามั่นคงหรือเชื่อมั่นว่ามันมั่นคง แต่ถ้าเราบริหารไม่ดีก็อาจจะไม่มั่นคงก็ได้ จะบอกกับน้องๆยังไงให้มันมั่นคง เริ่มจากเราเลยดูแลตัวเองให้ดีต้นทุนมาจากตัวเราเองเราขายตัวเราเองขายความเป็นศิลปินขายเสียงดูแลตัวเองทำสุขภาพให้แข็งแรง ดูแลเสียงให้ดีการรับงานก็ไปงานให้ปกติปลอดภัยสุขภาพไม่เสีย แล้วงานของเราก็จะดำเนินอยู่ตลอดต่ายเชื่อว่าความที่เรามีระเบียบวินัย วางแผนดีๆวางชีวิตให้ดีเราก็จะอยู่กับอาชีพนี้มันได้นานค่อยๆบริหารจะเก็บยังไงใช้แบบไหนอะไรที่อยู่ในอนาคตได้ยาวๆนิสัยใจคอก็สำคัญเราเองก็รักษาคุณภาพนี้มาตลอด ก็ความเป็นเรานั่นแหละเราเป็นใครเราเป็นคนบ้านบ้านคนหนึ่งพ่อแม่เราสอนมาแบบไหนผู้ใหญ่สอนมาพาเราเดินมาก็ปฏิบัติก็เชื่อว่าเรียนรู้ได้จากสิ่งนี้ซึ่งเราอยู่วงการบันเทิงก็อาจจะวูบวูบ วาบวาบชื่อเสียงอาจจะทำให้เราไขว้เขวได้ก็ตามแต่เราเห็นผู้ใหญ่ก็พาเราทำในสิ่งที่ดีเราก็จะได้ในเรื่องที่ดีเราเห็นอย่างนี้เราก็เก็บมาตลอดก็ค่อยๆปฏิบัติค่อยๆทำความเข้าใจสิ่งนี้มันก็จะเป็นสิ่งทำให้เราแข็งแรงขึ้นในหลายๆด้านรู้จักใช้ชีวิตยังไงให้มันปลอม การรับงานมีการเลือกยังไงที่จะไม่กระทบกับชื่อเสียงของเรา อันดับแรกขอบคุณ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ผู้ใหญ่ทุกท่านที่ดูแลทุกภาคส่วนให้ดูแลทุกขั้นตอนว่าอันนี้เหมาะกับเราไหมก็ถูกสกรีนตั้งแต่แรกแล้วว่างานนี้เหมาะกับศิลปินคนไหน ก็มีคนสกรีนช่วยก็จะไม่ค่อยพลาดในจุดนี้ซึ่งก็ปรึกษากันตลอดทั้งงานจ้างทั้งพรีเซนเตอร์งานใดๆก็ตามก็ราบรื่นทุกอย่าง งานไหนมีผลกระทบด้านไม่ดีเราไหม ไม่มีมีค่ะ ปัจจุบันข่าวแบบนี้เยอะ ไม่มีนะยิ่งมีโซเชียลด้วยยิ่งเสี่ยงมากๆก็ยิ่งต้องระวังมากขึ้นกว่าเดิม แต่อย่างที่บอกเรามีทีมมีผู้ใหญ่ช่วยกันและพิจารณาให้ เงินก็อยากได้ทุกคนอยากได้หมด แต่ได้แล้วคุ้มไหมกับสิ่งที่จะตามมา ก็พิจารณาแล้วถ้าเป็นผลไม่ดีก็ปฏิเสธแบบนุ่มนวลไปดีกว่าค่ะ แล้วเพลงก็ไม่เคยหายไปไหนเลย หัวเราะ เราก็ได้เห็นหลายๆโชว์ของพี่น้องหมอลำแทบจะทุกคณะ ขอบใจหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เอาเพลงโปรเจกต์อีสานไปต่อยอด ซึ่งทีมงานตั้งใจเฮ็ดจริงๆ ได้รับการตอบรับอย่างดีก็อบอุ่นเนอะ หมอลำเอาไปต่อยอด เราต้นฉบับก็ภูมิใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ก็เลยจะไปเอาดีด้าน ติ๊กต็อก แล้ว เดี๋ยวก็ได้เห็นมีหลายคนพยายามให้ต่ายเต้น เราก็พยายามนะ มันก็ขึ้นมาในฟีดเนอะ แต่เราไม่ใช่สายแดน